รุ่นมือถือ Apple ลดราคาส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการอ้างอิงครั้งนี้นะครับผมจะเปรียบเทียบตั้งแต่ราคาที่เปิดตัวนะครับราคาที่อัปเดตณปัจจุบันนะครับจาก Official แล้วก็ราคาที่วางจำหน่ายจากร้านค้าออนไลน์นั่นเอง ซึ่งในแต่ละรุ่นครับจะลดลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผมดุยมอลลี่อัพ Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ Apple iPhone XR รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus นะครับตามอัตราส่วนหน้าจอของทาง Apple iPhone นั่นเอง ในด้านของ panel หน้าจอครับเลือกใช้เป็น Liquid Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันด้วย iOS เวอร์ชันสิบสอง นะครับสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสิบห้าจุดหนึ่ง ได้ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสอง Bionic นั่นเองนะครับในด้านของเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะให้กล้องมาเป็นเลนส์เดียวนะครับก็คือจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นั่นเอง โดยเดิมทีนะครับรุ่นนี้เนี่ยจริงๆก็เปิดตัวมานานพอสมควรแล้วนะครับโดยความจุนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ราคาตอนเปิดตัวนะครับโอ้โห สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งอัปเดตนะครับล่าสุดเนี่ยจากศูนย์นะครับหรือว่าจาก Official นะรุ่นที่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็รุ่นที่เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะครับ iPhone XR นะครับที่คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ จะสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับในความจุ หกสิบสี่ กิกซึ่งนี่ก็จะเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับจากศูนย์บริการ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับมันเป็น flash sale นะในช่วงแบบ สิบสอง สิบสอง อะไรประมาณนี้นะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับก็จะเป็นเครื่องที่ประกันร้านอะไรแบบนี้นะครับประกันร้าน สาม เดือนประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับโดยความจุเริ่มต้นนะครับ หกสิบสี่ กิกเนี่ยราคาก็จะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทประมาณนี้นั่นเอง มาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Apple iPhone สิบเอ็ด รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus นะครับตามอัตราส่วนหน้าจอของทาง iPhone แผงหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Liquid Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นเอง ในด้านของการทำงานนะครับรุ่นนี้จะรันด้วย iOS เวอร์ชันสิบสาม นะครับซึ่งสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสิบห้าจุดหนึ่ง ได้ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับก็อัปเกรดมาจากเจ้าตัว iPhone XR อีกทีหนึ่งนะครับในด้านของเรื่องกล้องจะให้กล้องหลังมา สอง ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับให้ความจุอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ราคานะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยความจุเริ่มต้นก็จะเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับราคาตอนเปิดตัวนะครับรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะฮะโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อ iPhone สิบเอ็ด นะครับในราคาเพียง หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับในความจุ หกสิบสี่ กิก ซึ่งราคานี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ได้อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับซึ่งก็จะเป็นกล่องแบบใหม่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับเครื่องโมเดลไทยเลย ส่วนที่ความจุหนึ่งนะครับก็จะเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นห้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับหรือ Official บางที่นะครับก็จะจำหน่ายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็มีเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด นะความจุเริ่มต้นนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งก็ทางร้านนะครับก็จะมีนโยบายต่างๆ อาจจะรับประกันร้านหรือบางทีก็อาจจะประกันศูนย์นะครับต้องศึกษารายละเอียดแต่ละร้านดีๆนะครับ มาต่อที่อันดับถัดมาครับกับ Apple iPhone สิบเอ็ด Pro รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับตามอัตราส่วนของ iPhone นั่นเองภายในหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับในด้านของการทำงานรุ่นนี้จะรันด้วย iOS สิบสาม นะครับซึ่งสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่ง ได้ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัวเดียวกันกับรุ่นเมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือ Apple เอ สิบสาม Bionic ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะเพิ่มมาเป็น สาม เลนส์นะครับ Triple Camera นั่นเองตัว main หลักครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมีอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับให้ความจุอยู่ที่ สามพันสี่สิบหก มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ โดยรุ่นนี้นะครับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงพอตัวเลยนะครับโดยในปัจจุบันครับ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับย้ำว่า สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ปัจจุบันครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็ลดลงไป หนึ่งหมื่น บาท จะว่าอย่างนี้ก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับถามว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนนะถ้าเกิดว่าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะราคาจะอยู่ราวประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น ต้นๆประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยหนึ่งปี หรืออาจจะเป็นเครื่องประกันร้านนะครับก็ต้องดูแล้วก็อ่านรายละเอียดดีๆนะครับย้ำว่าต้องดูเป็นเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่เครื่อง refurbish นะ ต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Apple iPhone สิบเอ็ด Pro Max รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ตามอัตราส่วนหน้าจอของ iPhone ภายในหน้าจอหรือว่าชนิดของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นั่นเองในด้านของการทำงานครับรันมาด้วยกับ iOS เวอร์ชันสิบสาม ครับซึ่งสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่ง ได้ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสาม Bionic ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วถึง ยี่สิบ วัตต์ด้วยกันในด้านของราคานะครับสำหรับเจ้าตัว สิบเอ็ด Pro Max นะครับความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับลดลงไปเยอะเลยนะครับเหลือเพียง สามห หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็ประหยัดลงไปนะครับถึง ห้าพัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับที่รับประกันร้านหรือว่ารับประกันศูนย์นะครับก็อาจจะจำหน่ายอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับถึง สามหมื่น ต้นๆนั่นเองนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะย้ำว่านี่เป็นราคาเครื่องมือหนึ่งหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะครับบางร้านก็อาจจะขายถูกบางร้านก็อาจจะขายแพงแต่ก็ได้ประกันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ Apple iPhone สิบสอง นะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับตามอัตราส่วนหน้าจอของ iPhone แผงหน้าจอหรือชนิดหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นั่นเอง ในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้รันมาด้วยกับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับซึ่งสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดหนึ่ง ได้ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นะครับในด้านของเรื่องกล้องจะให้กล้องหลังมา สอง ตัวครับตัว main หลักเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบ วัตต์ โดยเจ้าตัว Apple iPhone สิบสอง นะครับก็เปิดตัวมาได้ หนึ่ง ปีแล้วนะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นความจุเริ่มต้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ประหยัดลงไปถึง สองพัน บาทเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับก็จะวางจำหน่ายอยู่ราวประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ ซึ่งก็จะเป็นการรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับซึ่งปัจจุบันนะผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเนี่ยต้องดูที่ประกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีถึงจะคุ้มนะเพราะว่า iPhone สิบสอง เนี่ยมันยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ มาต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะครับกับ Apple iPhone สิบสอง Pro รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ตามอัตราส่วนหน้าจอของ iPhone แผงหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับในด้านของงานทำงานครับรันมาพร้อมกับ iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง ครับอัปเกรดเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง ได้นะ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นะครับในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยจะให้กล้องมาถึง สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับตัว main หลัก สิบสอง ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเลนส์ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็ ที โอ เอฟ ทรี ดี อีกหนึ่งเลนส์นะครับส่วนในด้านของกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ โดยเจ้าตัว iPhone สิบสอง Pro นะครับตอนเปิดตัวนะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะแต่ปัจจุบันครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็ประหยัดลงไปได้หลายพันเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่อยากจะอัปเกรดเวอร์ชันความจุ สองห้าหก อะไรแบบนี้นะครับปัจจุบันก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียง สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งก็จะเท่ากับราคาตอนเปิดตัวของความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับตอนนี้ครับถึงแม้ว่า iPhone สิบสอง Pro นะครับมันอาจจะยังลดไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่า iPhone สิบสอง Pro เนี่ยมันยังถือว่าใหม่อยู่และยังสามารถต่อยอดใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยผมก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับความจุเริ่มต้นนะครับอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามห หมื่นสามพันสามร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับซึ่งร้านค้าเนี่ยก็อาจจะเป็นประกันศูนย์ไทยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ iPhone สิบสอง Series เนี่ยยังถือว่าใหม่อยู่นะครับพยายามหาร้านที่มันได้ประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีเต็มนะครับจะคุ้มมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือ Apple นะครับที่ลดราคาส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่รุ่นครับก็อาจจะลดเยอะลดน้อยนะครับไม่เท่ากันรุ่นไหนนะครับที่เปิดตัวมานานมากแล้วก็อาจจะลดเยอะหน่อยหรือว่ารุ่นไหนนะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานก็อาจจะลดน้อยหน่อยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันยังสามารถใช้งานต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับและรุ่นไหนนะครับที่ผมไม่ได้หยิบยกมาเนี่ยผมมองว่ารุ่นของรุ่นนั้นนะครับราคามันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าคุ้มค่ามากหรือว่าบางรุ่นที่เก่าๆไปเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่น่าสนใจนะครับในปีต่อๆไปอย่างปี สองพันยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงแล้วก็ชื่นชอบมือถือรุ่นไหนที่ผมเอามานำเสนอวันนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยครับก่อนจากกันคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะติดตามพวกเราช่องทางอื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน